สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดูของดีของเด่นในจังหวัด ตรังและจังหวัดสตูลนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าของดีแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูจากจังหวัดตรังเลยครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดูของดีของเด่นของจังหวัดตรังกันนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมนะครับได้สาธิตนะครับ วิธีการทำ ข้าวต้มมัด หรือบางพื้นที่อาจจะเรียกข้าวต้มลาว หรือ ข้าวเหนียวกล้วยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นอของดีของเด่นของจังหวัดตรังเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะครับว่า ในการทำข้าวต้มมัดเนี่ย มีวิธีการทำเล็กมีวัตถุดิบอะไรบ้างไปชมกันครับ
อรุณรุ่งรางฟ้าสางที่ตรังเคนาวาลองเลมาถึงฝั่ง
นะครับ วันนี้ของดีของเด่นของจังหวัดตรังนะครับ ที่เรียกก็คือ ข้าวต้มมัดนะครับ หรือบางพื้นที่เรียกเหนียวออกกล้วยนะครับนะครับ ก็จะมีหนึ่งกล้วยน้ำว้านะครับ สองก็คือน้ำกะทิคั้นสดนะครับ สามข้าวเหนียวนะครับ สี่นะครับน้ำตาลทรายขาวและเกลือ ห้าก็คือเชือกมัดนะครับทำมาจากก้านกล้วยนะครับ หก นะครับก็คือใบตองครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตำข้าวต้มมัดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็นำนะครับมะพร้าวเนี่ยมาคั้นเพื่อเอาน้ำกะทินะครับ ต่อไปนะครับคือการนำกะทิ กับข้าวเหนียวนะครับ มาผัดให้เข้ากันนะครับ ผัดนะครับจนกว่าจะสุกไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เมื่อผัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำนะครับข้าวเหนียวนะครับ มาห่อกับ กล้วยนะครับ ที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ข้าวเหนียวประมาณพอดีคำนะครับ ต่อไปนะครับใส่กล้วย แล้วก็ห่อนะครับ เมื่อห่อเสร็จแล้วนะครับ คือตอนนี้คือวิธีการนึ่งนะครับ นึ่งจนกว่าจะสุกนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับข้าวต้มมัดของเรานะครับ น่ารับประทานไหมครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูของดีของเด่นจังหวัดสตูลกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูนะครับ ไปดูกันเลย
โอนัครีสโตยมัมบังสังขารา สตูลภาราคือเทพเทวามหาสมุทรไทย เหล่าอิสลามรวมชาวพุทธสุด
วิธีการทำนะครับ นี่ก็คือปั้นน้ำกะทิครับ ตอกไข่ไก่และไข่เป็ดลงไปครับ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าครับ และน้ำตาลทรายแดงครับ ผสมกันนะครับ ให้เข้ากันนะครับ ขนมนี้ครับ เป็นขนมโบราณอันยาวนานของจังหวัดสตูลและจังหวัดใกล้เคียงครับ ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศมาเลเซียครับ นี่ก็ผสมให้เข้ากันครับ เมื่อผสมเข้ากันแล้วนะครับ เราจะเอาแป้งที่ได้นะครับ มาใส่ในแม่พิมพ์นะครับ แล้วเอาไปปิ้งบนเตาถ่านนะครับ เราจะไม่ใช้เตาแก๊สนะครับ เพราะว่าเตาถ่านจะทำให้ขนมหอมนะครับ น่ากินนะครับ
พวกเราทำตามผู้นำหลักเมืองสตูลสมนามเจริญทุกยามพัฒนาเกษตรสมบูรณ์ จากทะเลบันบันดาลดวงใจรักมั่นคง คู่ขวัญอนงจงฝากมาลัยดอกไม้ให้คุณ จะวอนบนบานโตยงกงด้วยผลบุญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนรักสตูลจงอย่าสตูลจงอย่ารัก